มอชิมอชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในคลิป ฉลอง1 ล้าน sub ของ Gibpuri นั่นเอง
ช้าก่อน ดิฉันต่างหากล่ะคะกิบปุริ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะพวกคุณทั้งสองคนน่ะ ดิฉันต่างหากล่ะคะกิบปุริ
เอ๊ะ เราไม่ใช่กิบปุริริแต่เราเป็นปุรินะริ
เอ๊ะแต่ไม่ แต่ว่าอะไรกันน่ะ
แต่ว่าฉันคือกิบปุริ
ไม่ใช่กิฟก็เงียบไป
เราเป็นปุริยังไงล่ะแต่เดิมเอ๊ะแต่เราเป็นปุริ
แต่กิบปุริ แต่ฉันคือกิบปุริจากร้านปุริคาเฟ่นะคะ
ฉันคือกิบปุริที่มีชีวิตคนแรกเราเป็นปุริ
ฉันคือกิฟล่าสุด
ไม่จริง
ไม่จริง ไม่
อะไรของพวกเธอเนี่ย
ฉันคือกิบปุริเดี๋ยว
ก็กิบปุริกันทุกคนนั่นแหละ
นี่
นี่เธอเป็นใครกันแน่
เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย
เนี่ย <laughs> ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวให้กระจ่าง ฉันก็พร้อมที่จะแถลงไข เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของโลก เผยความชั่วแห่งสัจธรรมและความลับ Gibpuri ผู้แสนน่ารักและทรงเสน่ห์ Gibpuri และก็ Gibpuri อีก เราหลายคนแก๊งกิ๊บปุริแห่งจักรวาลไว้โหพวกนี้ที่สดใสรอเราอยู่ ส่วนฉันก็ปุริไงล่ะลี